ค่ะสวัสดีค่ะพบกับสบายสไตล์แม่นะโมค่ะมื้อนี้ที่พามาออกกำลังกายค่ะมาเล่นฮูลาฮูปค่ะบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องค่ะ
หนูหนูโชคดี
กล้ามเนื้อหน้าท้อง บริหารเอว
ขึ้นของหนูไปก็ได้
บ่แดดค่ะบ่แดดมื้อนี้อากาศกำลังดี
ทำไม
อากาศกำลังดีคือฝนสิตกนี่แหละค่ะ แดด มาออกกำลังกายได้กล้ามเนื้อหน้าท้อง เอวสะโพก หน้าท้องแบนราบค่ะนะ ได้เหงื่ออยู่ได้ค่ะได้เหงื่อจังซี่ก็ได้เหงื่อ ฮูลาฮูปนี่มันสิตีเวลาเฮาเฮาแกว่งไปเนาะค่ะ เฮาโยกไปมันก็สิตีตีหน้าท้องเฮาตุบตับตุบตับเป็นการนวดหน้าท้องก็จะเฮ็ดให้ท้องแบนราบค่ะ เอวเอวกับคอเล็ก รูปร่างเล็ก สะโพกผาย เอวเล็ก
เข้าโค้งเลย เห็นไหมพี่ตี
เมื่อยหลายเลยเด้ เออเมื่อยแล้วบ่ยาย เออ มื้อนี้ก็มียายยายเพิ่นมาออกกำลังกายทุกมื้อค่ะคุณยายออกกำลังกาย แต่ละมื้อยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเป็นสิบกว่าคนพุ่นค่ะ หมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านนี้ก็ประมาณเก้าสิบหลังคาเรือน ย่างรอบรอบเดียวก็ เมื่อยแล้วได้เหงื่อแล้วค่ะ คุณยายก็มาออกกำลังกาย เหงื่อเริ่มออกแล้วกันเหงื่อออกแล้วทุกมื้อก็จะเต้น cardio แน่ แล่นรอบหมู่บ้านแน่ มื้อนี้ก็เล่นฮูลาฮูปบริหารแอวบริหารหน้าท้อง จั่งซี้ก็ได้เหงื่ออยู่เด้อล่ะค่ะ กำลังมาแล้วอีกหนึ่งท่าน สาวสวยประจำหมู่บ้าน โมระวังลูกระวังไปแล้วค่ะหนึ่งท่าน
นะโมพ่อพี่มา
ระวังนะโมนะมันอยู่ไหนโมนี่มันพูดยากยาก
เบรกไม่ทันใช่ไหมพุ่งเข้าไป
นะโมก็คือกันล่ะค่ะเล่นสามมื้อแรกเจ็บหน้าท้องเจ็บ หน้าท้องเขียวซ้ำว่ามันถูกตี <laughs> หน้าท้องเขียวซ้ำปื้อๆเล่นมื้อแรกบ่เท่าใดพอมาเล่นมื้อสองพอมาเล่นมื้อสอง บ่อยากจะเล่นเลยค่ะหน้าท้องมันสิดำสิเขียว มื้อสามก็ยังเจ็บมื้อสามมื้อสี่ก็ ก็ค่อยค่อยค่อยเริ่มจ้ะเพราะว่ามันมันเป็นการออกกำลังกายใหม่เนาะผู้ผู้ใดเล่นแรกๆก็สิท้อ มื้อสองมื้อสามบ่อยากเล่นเพราะว่าคันโยกแกว่งไปมันก็สิตำ มันก็สิตำหน้าท้องอีกเพราะว่าท้องเรามันมันช้ำแล้ว ก็สิบ่อยากเล่นก็สิท้อเนาะค่ะเนาะ อดเอาค่ะใหญ่แล้วเพิ่นว่าอดเอาใหญ่แล้ว <laughs> เล่นไปเล่นมาก็สิชิน ความเคยชิน
ไปไหนอะ
พอได้เหงื่ออยู่ค่ะพอได้เหงื่อ
ทำไมทุกคนจะไปกับพ่อ ได้ พี่ตีอยากเป็นแบบนี้นี่ผมอะพี่ตีอยากเป็นผมแบบนี้นี่ ฉีกแซงไปก่อนเลยได้ เออ เข้า
เมื่อยค่ะเมื่อย เหงื่อแตก กำลังมาแล้วอีกสองท่าน ยามมื้อแลงก็จั่งซี้ล่ะค่ะมีผู้มาออกกำลังกาย
พี่ตีชน
คุณยายสองคนผ่านไปแล้ว คุณยายก็ออกกำลังกาย ยามมื้อแลงค่ะ ก็สิมีออกกำลังกายในหมู่บ้านหลายค่ะมื้อนี้บ่ปานใดมื้อนี้วันหยุดนะคะเนาะวันเสาร์ปกปกติสิหลาย หลาย มื้อนี้บ่ปานใด เฮ็ดแลงเฮ็ดง่าย <laughs> เฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายสู่ลูกสู่เต้า
หาจังหวะเข้าขาหนู ขอออกก่อน ขอออกก่อนนี่ ออกออกก่อน แล้วมันก็ต่อหลังพี่
พอได้เหงื่อค่ะพอได้เหงื่อ
มันต่อ แล้วน้ำมัน
โยกหน่อยก็ได้หน่อย โยกหลายก็ได้หลายได้เหงื่อค่ะได้เหงื่อ
น้ำมันพี่โกเขาไม่ได้
อ่ะโยกโยกโยก โยกโยกโยก โยกนะคะโยก โยกข้างซ้ายแล้วก็โยกข้างขวา
อยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้ เข้าบ้านเหรอหรือเรียก
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สองท่าน เพิ่นแลนเพิ่นแลนออกกำลังกายค่ะเพิ่นแลนออกกำลังกายสองคน
ได้
วันนี้แม่นะโมบ่ไปค่ะเมื่อย เล่นฮูลาฮูปกะได้เหงื่อกันค่ะเหงื่อท่วมแล้ว
ยัง
เว้าหลายเอามือละสิบนาทีพอ โยกค่ะโยก โยกแห้งก็ได้แห้งโยกคอยก็ได้คอย ได้เอว รูปร่าง เอวเล็ก บริหารค่ะ ต้องขมแมวท้องพร้อมนะคะเล่นฮูลาฮูปต้องขมแมวท้อง
ช่างนี้มันเล็กเกินไปนะ
ขมแมวท้องเพื่อจะให้ให้ให้ฮูลาฮูปมันตีหน้าท้องค่ะ ขมแมวท้อง
เฮ้ยหนูอะ เข้ามาผ่อนหนูเลย
มื้อนี้ก็เอาไว้ซะนี่สักก่อนเนาะค่ะเนาะ กำลังพอได้เหงื่อ กำลังได้เหงื่อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่น้องนะโมด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ